อ่ะครอบครัวค่ะ ในเรื่องการเงินครูเอาเน้นเรื่องการเงินก่อนนะทุกคน สมมุติว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีเงินเก็บใช่ไหม คนที่เขามีเงินเก็บอ่ะ มันเกิดจากอะไรรู้ไหมทุกคน เกิดจากหนึ่งละเขาอาจจะประหยัดนะ แล้วก็มีวินัยนะ หนึ่งละจิตของเราเนี่ย ใช้แบบ สบายใจเนาะ จ่ายไปขออะไรมามากกว่าที่จ่าย อยากกินอยากใช้อะไรก็จ่ายแบบสบายใจไม่ต้องบ่น นะ ลองจ่ายแบบมีความสุขดูค่ะ ครูลุงสอนแบบนี้ แล้วทีนี้เวลามีเงินมาจากไหนก็แล้วแต่เวลาหาเงินมาได้นะ อ่า การสั่งจิตคือเราจะบอกตัวเองเลยว่า เงินยี่สิบบาทเนี่ย เราจะเก็บเอาไว้ลงทุนนะคะ ไว้เรียนคอร์สออนไลน์นะ เราก็เขียนติ๊กๆเลย เขียนเป้าหมายใส่ออมสินเลย ถ้าเก็บใส่ออมสิน เราต้องบอกตัวเองแบบนี้ว่า ฉันเก็บได้ ฉันเก็บเงินอยู่ หรือสวดพระคาถาเงินล้านก่อน นั่งสมาธิก่อนก็ได้ แล้วก็หยอดเงินลงไป แล้วเงินก็จะไหลมาเทมาออมสินนั้นบ่อยๆ เพราะมันเป็นความสุข หรืออย่างครูเนี่ย ครูไปออมทองนะ เราเน้นออมทอง ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาท มีเท่าไหร่ครูก็ไปออมนะ ออมไว้เพื่อให้ครูได้มีเงินนะ ถ้าออมได้เยอะก็ได้ไว อย่างนี้ค่ะ ออมในห้างอะนะ เราออมในห้างนะคะ ในเดอะมอลล์งามวงวานเนาะ ไอ้ร้านทองเจ้าสัวเยาวราชนะ แล้วร้านร้านทองเจ้าเจ้าสัวเยาวราชเนี่ย เขาดีอย่างหนึ่งหนึ่งเขาเราออมร้อยหนึ่งเขาให้เปอร์เซ็นต์เราร้อยหนึ่ง เขาตีเงินให้เราเป็นสองร้อยเลยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้เปอร์เซ็นต์นะ แล้วลูกค้าร้านเขาเข้าเยอะมากเลยนะ อ่า ทุกคน ก็อาจจะเป็นบารมีพ่อหลวงพ่อโสธรด้วยกับหลวงพ่อพระศิวลีด้วยแหละ เราทุกครั้งเราจะเราบอกกับท่านอย่างนี้เลยว่า หลวงพ่อโสธรคะ หลวงพ่อพระศิวลี หนูอยากมีเงินอ่ะ เอาไปออมทองวันละร้อยวันละร้อย ประมาณสิบวันก็ได้พันหนึ่ง หนูจะเอาเงินออกมาเพื่อไปใช้หนี้เขา และอีกส่วนหนึ่งเอาไว้ลงทุนขายของ ก็ขอให้หนูค้าขายดี ขายหมดเกลี้ยงด้วยนะคะ แล้วพอนั้นอ่ะ ก็ได้สมปรารถนาตลอดเลยค่ะ นะ ที่ครูอธิษฐานนะ อ่ะ ให้เราเชื่อในคำอธิษฐานจิต หรือการสั่งจิตที่เราขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดี หรือเราสั่งตัวเราเองก็ดี มันก็ได้ผลลัพธ์ทั้งนั้นค่ะ นะทุกคน แล้วก็เราปล่อยวาง การปล่อยวางแม่ครูลุงบอกว่าไม่ใช่ปล่อยวางแล้วเรายังนั่งร้องไห้เสียใจคิดมากเครียดอยู่เลย การปล่อยวางนี่ไม่ไม่ใช่หมายถึงที่แบบเราจะไปออกบวชเหมือนพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ การปล่อยวางหมายถึงการที่เราไม่เอาจิตของเราอ่ะ สมองของเราอ่ะ ไปยึดติด กับวัตถุมากจนเกินไป จนทำให้เราเนี่ย ไม่เป็นอันกินอันนอน พักผ่อนให้เพียงพอหรือการที่จะทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ นะ เราต้อง ปรับเปลี่ยนแก้ไข